สวัสดีค่ะ และพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับ อี พี นี้เนี่ยเมย์ก็จะพาเพื่อนๆมาชมลูกปลากัดสีทองสองหาง หลายๆท่านเนี่ยคงจะเคยเห็นปลากัดสีทองของทางร้านแล้วใช่ไหมคะ วันนี้มีความพิเศษตรงที่ปลากัดสีทองนั้นเป็นสองหางนะคะ เอ๊ะหลายๆท่านนึกภาพไม่ออกใช่ไหมว่าปลากัดสองหางหน้าตาเป็นอย่างไร ทำไมปลากัดถึงมีสองหาง เดี๋ยววันนี้ไปชมกันเลยค่ะ ลุงอาจะเอาปลากัดตัวเล็กๆนะคะ ขึ้นฟอร์มในเหลี่ยมนะคะ แยกโหลค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณลุงก็กำลังจะคัดแยกนะคะ ลูกปลาสองหางสีทองนะคะ ที่มันโตแล้วเริ่มไล่กัดกันแล้วนะคะ ขึ้นฟอร์มแยกแต่ละเหลี่ยม เพื่อฟอร์มให้เขามีครีบเครื่องที่สวยงามนะคะ ให้อาหารและวิตามินเพื่อให้เขาสุขภาพแข็งแรงและโตเร็วสีสันมานะคะ มาชมกันเลยวิธีการฟอร์มปลากัดเป็นยังไงบ้างนะคะ เบื้องต้นนะคะก็จะเป็นโหลนะคะ อันนี้ก็จะเตรียมน้ำประปาเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดด้วยกัน หลังจากนั้นแน่นอนก่อนจะเอาปลาขึ้นฟอร์ม เมย์ก็ต้องปรับสภาพน้ำนะคะ ด้วยตัว Aqua Tan เป็นสูตรน้ำสีทองนะคะ เพราะว่าปลากัดเราเป็นสีทอง เอาสีทองดีกว่าจะได้ขับสีผิวกันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ โหลที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ก็คือมีปริมาตรน้ำอยู่ประมาณครึ่งลิตรนะคะ หรือ ศูนย์จุดห้า ลิตรนั่นเอง เราก็จะใช้สาร Aqua Tan นะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ซีซี นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะต้องใส่ตัวป้องกันก็คือโคไตไซด์อันนี้จำเป็นมากๆเลย จะทำหน้าที่ในการกำจัดเชื้อภายนอกโรคตัวลีบแบนหางหุบห่อเนี่ยจะหายไปเลยนะคะ เราก็ใช้ในอัตราป้องกันก็คือ ศูนย์จุดห้า ซีซี ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตรนั่นเองนะคะ
Okay.
ค่ะและนี่ก็คือปลากัดสีทองสองหางที่เมื่อสักครู่นี้นะคะคุณลุงอาเอาขึ้นฟอร์มจากตู้สดๆเลย
Okay.
ทีนี้เรามาคุยกันถึงปลากัดสองหางสีทองคอกนี้กันตอนนี้เนี่ยบรรดาเด็กๆเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วคะเตี่ย
อันนี้มันอยู่ที่เดือนกว่านะ
ดูอนาคตเอาในเรื่องของสีสันก่อนเนี่ยเห็นแววตั้งแต่เด็กเลยไหม
นี่สีใช้ได้เลยมันแวววาวมากเหมือนกระทองเหมือนกระทองเลย
เปอร์เซ็นต์ที่ได้ลูกสีทองเป็นยังไงบ้างทั้งคอกไหมคะเนี่ย
คอกเนี่ยมันเป็นพิเศษว่ามีความชัดเจนการแบ่งของหางเท่ากันแต่คอกนี้มีความเรียบร้อยถึง
อืม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
Okay.
หมายความว่า เก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ในเรื่องของสีสันนะ
แล้วก็
สีสันนี่เต็มร้อยเลย แล้วก็เครื่องฟอร์มเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือหมายว่าแบ่งเท่ากันและที่สำคัญเนี่ยสองหางทองเนี่ยก็เป็นที่นิยม ส่วนใหญ่จะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติมากที่สุด
ส่วนมากสองหางนี่มันจะเป็นต่างชาตินะถ้ามาแล้วไม่ค่อยมีเหลือหรอกเพราะว่ามันเป็นมันที่ว่าเป็นนิยมสองหางรูปหัวใจ
ที่สำคัญช่วงนี้ทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะคะ ก็จะชอบเอาปลาเด็กๆแบบนี้ไปเลี้ยงเพราะเขาบอกว่าอยากเห็นวิวัฒนาการ อยากเห็นพัฒนาการ อยากเลี้ยงตั้งแต่เด็กดูว่าเจริญเติบโตแล้วเป็นยังไง หลายๆท่านถามมาใช่ไหมคะว่าปลากัดสีทองเนี่ยทำไมพี่เมย์ไม่เอาลงแอปมั่งเลย เรื่องของเรื่องคือพี่เพิ่งถ่ายไปสิบตัวเนี้ยวันพรุ่งนี้อะค่ะ มันก็ออกไปละไม่ทันได้ลงแอปมันก็ขายไปหมดก่อนแล้ว เรื่องของเรื่องก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ท่านสามารถติดต่อเรานะคะ ผ่านช่องทาง ไอ ดี ไลน์ นะคะ ใส่แอดนำหน้าแล้วพิมพ์ว่า Goldenbetta อย่าลืมกด subscribe นะคะ YouTube Channel Goldenbetta นอกจากนี้อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Goldenbetta ได้ทั้งระบบ iOS และ Android ค่ะ มีอะไรก็สอบถามปรึกษาหรือพูดคุยกันมาได้ทางช่องทางนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะเราต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวดู อี พี หน้านะ เราจะมีวิวัฒนาการการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็มีสายพันธุ์อะไรใหม่ๆบ้างที่คุณลุงทำเดี๋ยวค่อยมาพบกันอีกรอบค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
Okay.
สวัสดีค่ะ